ตอนแรกพี่อยู่ ใกล้เขตเหมืองอัคราตอนนี้ทางเหมืองเขาย้ายออกมา จากเขตที่เขาทำเหมืองเขาตกลงด้วยดีว่าถ้าเราพร้อมที่จะย้ายมาเราก็มาตอนนี้เราก็ได้ทุนตรงนั้นมาบ้าง เราก็มีมา ซื้อที่ใหม่ปลูกบ้านซื้อรถเหลือเราก็ มันเหลือไม่มากเราก็มาลงทุนทำบ่อกบ เพื่อสร้างอาชีพ ตอนนี้ทางหมู่บ้านเห็นก็ ว่า น่าจะส่งเสริมก็ได้เข้าคุยกับเหมืองอัคราทีนี้เหมืองก็ได้ให้ทุนมา1 ล้านบาทแก่หมู่บ้านก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมาว่าจะทำอะไรกันดีแต่ละกลุ่มก็เลยขอเข้ามา กลุ่มหนึ่งมาตั้งเป็นฟาร์มกบ ทีนี้เราได้ขยายมาปีละ4 บ่อมั่ง5 บ่อบ้างมาปีนี้ก็ได้มากหน่อยเพิ่ม8 บ่อ ก็ได้เพิ่มมาอย่าง4 เดือนอย่างเงี้ยอย่างเราลงทุนไป 30,000 4 เดือนเราก็ได้มา 50,000ทั้งทุนทั้งกำไร เราก็คิดว่ามันได้แล้วใช่ไหม มันก็ได้มาก็ดีขึ้นมากดีกว่าตอนอยู่ตรงนู้นมาก เพราะว่าทางเหมืองก็ได้ดูแลประชาชนที่อยากจะสร้างกลุ่มอะไรเขาก็ให้โอกาส ที่คนจะสร้างอาชีพอะไรเขาก็ให้โอกาส แล้วแต่มีความสามารถก็เลยเราก็คิดว่าตรงนี้เราก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมา20 คน ถ้าดีขึ้นถ้าเหมืองให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้นเราก็จะขยายฟาร์มกบขึ้นไปอีกให้มันใหญ่กว่านี้ ถ้าอนาคตข้างหน้าถ้าเหมืองอัคราก็ยังสนับสนุนอยู่ก็คิดว่าก็จะขยาย ฟาร์มกบออกไปให้มากกว่านี้ชีวิตก็จะได้ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ